ก็สวัสดีครับ FC ตาหนุ่ยทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับตาหนุ่ยแล้วครับ นานแล้วไม่ได้เจอกัน วันนี้พาตาหนุ่ยพามาดูข้าวสีชมพูนะครับ ตาหนุ่ยสั่งซื้อมาจากในเพจนะครับ 1 ซอง 99 บาท ตาหนุ่ยก็เอามาเพาะในลังโฟมนะครับ ในลังโฟม ก็ออกดีนะครับนี่ครับ ได้เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ตาหนุ่ยเพาะเดือนประมาณปลายเดือนมีนา นี่ก็เมษาพฤษภากลางเดือนน่าจะ2 เดือนแล้วครับ2 เดือนจะได้ประมาณนี้ครับ ข้าวสีชมพู อันนี้ในกระถางเล็กครับนี่มีกระถางละ4 ต้น นี่ครับ แต่ตรงกลางเขียวๆเราจะเป็นหน่อไม้น้ำนะครับ หน่อไม้น้ำครับนี่ครับ ตัวนี้หน่อไม้น้ำนะครับ นี่ครับ ตรงกลางตัวนี้ก็จะเป็นหน่อไม้น้ำนะครับ สีเขียวๆแต่ด้านข้างจะเป็นข้าวสีชมพูครับ ก็งามดีนะครับปลูกในกระถางก็สวยดี ตัวนี้เข้าเดือนที่2ครับ กลุ่มนี้เข้าเดือนที่2เป็นข้าวสีชมพู ต้นสวยนี่ตาหนุ่ยเอามาทดลองดูนะครับว่าการปลูกข้าวสีชมพูเราถ้าจะลงแปลงใหญ่ เราจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ แล้วก็ให้น้ำให้อะไรเหมือนกับอยู่ในที่นาเลยครับจำลองในกล่องโฟม ก็แตกกอดีครับ แตกกอดี แตกกอดีครับ ปลูกเมล็ดเดียวนะครับ แต่ละหลุมจะทำเป็นเมล็ดเดียวครับ ก็เกิดขึ้นมา1 ต้นแล้วจะแตกกอ ก็ใบออกสีนี้เลยครับนี่ครับ ก็จะมีพวกพืชน้ำด้วยที่ติดมากับดินนะครับ นี่คือข้าวสีชมพูครับ ได้2 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าออกดอกออกรวงแล้วจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับข้าวสีชมพูเรา นี่ครับลำต้นครับ เขาเกิดมาต้นเดียว แต่เขาแตกเป็น2 ต้น3 ต้นครับ บางกอ อย่างน้อยๆก็มีตั๊กแตนด้วยนะครับ นี่ครับตั๊กแตน นี่ครับจำลองที่นาเรา นี่นะครับ พี่น้อง นี่คือการทำแบบอินทรีย์นะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยมูลวัว ปุ๋ยอะไรนี่แหละครับ นี่ครับมองเห็นตั๊กแตนด้วยครับตั๊กแตนก็มาจับนะครับ ไม่เป็นโรคนะครับ ไม่มีโรครบกวน มีแต่ตั๊กแตนนะครับ มากินใบ นี่ครับ เดี๋ยวตาหนุ่ยจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ถ้าเริ่มออกดอกหรือตั้งท้องนะครับ ว่าจำนวนกี่เดือนนะครับ ถึงตั้งท้อง แล้วเราค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ยังคอยติดตามตาหนุ่ยหัวโล้นคนนี้นะครับผม สวัสดีครับ